สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ นี่ฮะ นรกจักรพรรดิ สองเดือนนะครับ สองเดือนเศษๆนะครับ เป็นต้นพันธุ์ได้แล้วนะฮะ สวยๆนะครับ ตรงนี้ ขึ้นดีครับตรงนี้นะฮะ ก็ ตรงนี้ก็อีกแปลงนี้ก็อีกไร่หนึ่งนะครับ ของนรกจักรพรรดินะครับ ก็ ถ้าหากเขา ขึ้นและโต เต็มที่ก็จะ สามารถที่จะเป็น ท่อนพันธุ์แจกจ่ายให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้นะครับ งามครับสองเมตรกว่าฮะ ยาวไปนู้นนะฮะ นะครับอันนี้คือ เอ่อ นรกจักรพรรดิครับ นี่ครับ สวยๆงามๆนะฮะ นรกจักรพรรดินะครับ สีเขาก็ ออกไปทางเขียวเหลืองนะฮะ แต่ว่าเขียวเหลืองคนละประเภทกับ
เกลือครับเกลือ
กับท้ายเขื่อนนะครับ
เหนียวไม่สามโลร้อยครับ
ท้ายเขื่อนเนี่ย
กระเทียม
โปรตีนเขาจะสูงกว่านะครับ
หอมแดงสี่กิโลร้อยเดียวครับหอมแดง
นะครับนี่คือความ งามของนรกจักรพรรดินะครับ
เกลือครับเกลือ
ยาวไปนู้นนะครับ
เหนียวไม่
ส่วนตรงนู้นอีกนะครับ คือรวมแล้วหนึ่งไร่นะครับตรงนี้ นะครับ ครับยังไงก็ สนใจ ต้นพันธุ์นรกจักรพรรดินะครับ ตอนนี้เรามีอยู่รวมทั้งยาหวานอิสราเอลนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ